ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาย Num Excavator ครับผม วันนี้พามา เช็คสภาพครับ ตัวเดินขาหักครับขางหนึ่งนี่ ขางนี้แหละครับกำลังสิเปล่งน้ำมันออกอยู่ ไม่รู้ว่าสิเป็นยังไงครับนี่ เอ้ย ตัวนี้เป็นซานี่ครับ ซานี่หนึ่งสามห้าครับตัวนี้ ตัวเดินซานี่ มันหลุดครับอาการ
ตัวใส่
เอาเอาเนี่ย
เดี๋ยวมือดำอยู่
มันดิเอา
ไม่มีอย่างครับ
มา
เอาเนี่ย
เดี๋ยวโอ้
เอาสิเปิดเบื้องครับมันเป็นยังไง อันนี้ปีนึงแล้วครับนี่ว่าท่านได้ทายน้ำมันนะเกียครับมีน้ำมันมาโอ้ โอ้เหม็นมันบักทุเรียนมา
ไม่ได้กินทุเรียนก็ได้กินได้มั้ย
เบื้องได้ครับบัดนี้ นี่นะครับ สาเหตุที่ว่าเปลี่ยนน้ำมันจะเทียครับ นี่นะครับเบื้องอรด
มี
นี่ว่าเป็นน้ำมันนะครับมันเป็นขี้ตม
เดี๋ยวเสียเดี๋ยวว่าไรนี่ว่า
นี่ครับมันเป็นขี้ตมแล้วครับมันเป็นน้ำมัน
ฉันเป็นตุ่ม
ถ้าผู้ใดอยากดูแลดีก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันดูๆครับน้ำมันถังละห้าร้อยครับ
กันโอ้คือหอมคือทุเรียนเลย กัน กันหมูทุเรียนตัวนี้ มันมันน้ำเกียร์ตัวเดียวกันปะ
ซื้อเกียรติดี ซื้อเกียรติดี
เอา
นี่ไหมถังนี่ไหม
เนี่ยตัวนี้
มันเกียร์เลย
เจ้าเอาเกียรติดีก็นี่ก็ได้ เอาเทนมาใส่ก็ได้
อยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบคู่จังวะ
อืม
นี่ไหมเบอร์นี่
โอ้ยน้ำมันบ่พอตัวยัน
มันเอาเป็นน้ำมันเราเดินเป็นขี้ตมเลยนี่
เบิดแล้ว
นี่นะครับเดี๋ยวสีผ้าแกะไว้ข้างในครับอันนี้เป็นเดที่สีบอมีน้ำมันหรอละมีซ้ำนี่แหละครับ
ปิดบ่
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวสิ ผ้าเปิดไว้ข้างในครับ
หอมหอมหวยบนบักทุเรียนเลย
ความห่วย <laughs> เปิดเอาดูเป็นไงข้างใน
เปิดได้ไหม
สวยงามคือสาวสำหน่อยวะ
จักรยาน เรียกจักรยานตัวฮะ
ร้อย ฮ่า
เห็นมันหนุ่ม
ได้หลุด
เท่าไหร่หลุด
ตัวนี้ตัวนี้แหละหลุด
ตัวน้อยนั่นน่ะดึงดึงมาเลย น้ำมันมันหลังอย่างนี้
นี่นะครับผลการวัดไทยน้ำมันเครื่องครับนี่แหละ อันนี้เป็นล็อกอีกตรงไปหาจิ้มทางมาอีกครับนี่ สันนิษฐานว่าตัวนี้ครับไปนี่นี่ เครื่องตัวนี้นี่เป็นเครื่องที่
ดึงออก ดึงออกนั่น
รับภาระมาจาก
หลุดวะ บ่หลุดตัวนี้บ่หลุดง่ายเด้ มันคือบ่หลุด
มาจากอันข้อปั๊มครับตัวนี้
อันเป็นแปลนแม่นมันหนุ่มมันหลุดบ่น เป็นแปลน
นี่เป็นตัวตัว
ตัวไหนบ่หลุด
นี่ครับตัวหนึ่งไปแล้วนี่
มันตัวนี้เด้อ
ตัวนี้ไปแล้ว
มันตัวพี่เด้อมันมาหอดพี่เด้อ
อันนี้หักแล้ว
โอ้นี่
ตัวหนึ่ง
อืม
ตัวนี้นี่ก็ ต้องเอาคีมมา
ใช้ตัวทาง
ทางออกคีมน้ำผลแล้วน้ำ ช่างแหลม
ใช้ทางตัวไหน
นี่ดิ จิ้มล็อกออกมาดึงออกมา
โอ้ ตัวน้อยมีอยู่ทางเหลี่ยม
อืม ก็สิประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาแกะเบื้องข้างในต่อไป ว่าเป็นไงเดี๋ยวล่างออกดีๆก่อน ตัวนี้เป็นตัวเดินของซ่านี่ร้อยสามหานะครับตัวนี้รุ่นรุ่นเก่า เดี๋ยวต่อไปจีพาแกะเบื้องในว่าตัวใดแตกครับได้เห็นเขียวนึงแล้วพังแล้ว ครับสรุปว่า ได้เปลี่ยน แกน ตัวนี้นะครับนี่ได้เปลี่ยนแกนตัวนี้ใหม่ แล้วก็ตัว บูทเขาเรียกตัวต่อแกนนะครับตัว บูทตัวในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ตัวเดินของซานี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาประกอบครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ